เจ้าแมวตัวหนึ่งใฝ่ฝันจะไปยังทุ่งหญ้าฝั่งตรงข้ามของลำธารซึ่งเต็มไปด้วยแสงแดดอาหารและความอบอุ่นแต่ลำธารที่ขวางหน้ากลับเชี่ยวกรากและเต็มไปด้วยกิ่งไม้ลอยวนน้ำเย็นจัดและเสียงคลื่นโครมคราม เมื่อมันตัดสินใจก้าวลงไปบนกิ่งไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำมันต้องทรงตัวอย่างยากลำบาก ทันใดนั้นฝูงปลาก็ปรากฏตัวขึ้นพวกมันพ่นน้ำใส่หน้าเจ้าแมวแล้วว่ายเข้ามาชนกิ่งไม้ให้สั่นหวังให้มันเสียหลักตกลงไปในกระแสน้ำ ถอยกลับเถอะเจ้าไม่มีทางไปถึงอีกฝั่งได้หรอกปลาตัวหนึ่งเย้ย เจ้าแมวสั่นกลัวว่าจะตกน้ำและถูกพัดหายไป มันหันหลังไปมองฝั่งเดิมที่เต็มไปด้วยรากไม้แห้งแล้งและความว่างเปล่า แล้วมันก็หันกลับมาสูดหายใจลึก ถึงจะช้าแต่เราก็จะไปข้างหน้า มันค่อยๆก้าวต่อบนกิ่งไม้ทีละนิดฝ่ากระแสน้ำและแรงสั่นไหวท่ามกลางสายตาของปลาทั้งฝูง จนในที่สุดเจ้าแมวก็ข้ามถึงฝั่งท่ามกลางแสงแดดและทุ่งหญ้าเขียวขจี มันหอบหายใจอย่างภูมิใจ แล้วหันกลับไปยิ้มให้กับลำธารที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้มันกลัว